สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มเรียนอังกฤษยาสวัสดิ์ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Joy and Coin Corporation หรือ J&C นั่นเองค่ะ หลายคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสินค้าของ Joy and Coin Corporation หรือว่า J&C เนี่ยมีครอบคลุมมากกว่า 10,000 รายการเลยทีเดียวค่ะ และสินค้าที่อยู่คู่กับ J&C มานานแสนนานคงจะเป็นอะไรไม่ได้นั่นคือ ยาน้ำสมุนไพรหย่งเหิงค่ะสำหรับคนที่อยากจะรักสุขภาพ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้จักว่าหน้าตาเป็นแบบไหน และมีสรรพคุณอย่างไร เดี๋ยวส้มจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันค่ะ และนี่ค่ะ คือยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงสำหรับคนที่อยากจะรักสุขภาพนั่นเองค่ะ ต้องบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ากว่าจะเป็นยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงแบบนี้นะคะเขาผ่านการบ่มการหมักการคัดกรองด้วยความที่เป็นมาตรฐานนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะคุณผู้ชมเขาต้องบ่มหมักด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะดึงสมุนไพรออกมาค่ะ แล้วก็กรองเอากากออกก็จะได้สมุนไพรที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ค่ะ อย่างหนึ่งนะคะที่เลือกในการใช้แอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ยาตัวนี้เนี่ยเข้าสู่กระแสโลหิตได้ดี แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคด้วย หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ายาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยมีสารเคมีหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาใช้สมุนไพรจีนเป็นส่วนประกอบกว่า 30 ชนิดค่ะ หน้าที่หลักค่ะของยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะคะก็คือบำรุงร่างกายค่ะแล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะคะ สร้างเซลล์ต่างๆของร่างกายค่ะแล้วช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยทำให้ระบบร่างกายสมดุลแล้วก็สร้างภูมิต้านทานด้วยค่ะ ซึ่งทฤษฎีแพทย์จีนค่ะเขาบอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมด 5 ธาตุด้วยกันค่ะ นั่นคือดิน น้ำ ลม ไฟ แล้วก็ทองค่ะ ถ้าเกิดว่าทั้ง 5 ธาตุเนี่ยมีความสมดุลก็ทำให้ร่างกายของเราสุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าเกิดว่า 5 ธาตุของเรามีความไม่สมดุล ก็ทำให้ร่างกายของเรามีความผิดปกติค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะสุขภาพแข็งแรงต้องยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง เพราะว่าช่วยบำรุงร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นตับไตหัวใจปอดม้ามค่ะ แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงอีกทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานทั้งโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ สำหรับการผลิตยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องได้ความเป็นมาตรฐานสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ซึ่งทางอย.นะคะคุณผู้ชมเขาได้มีการขึ้นเลขทะเบียนค่ะว่ายาน้ำสมุนไพรหยงเหิงค่ะ เป็นยาแผนโบราณ แล้วก็มีเลขทะเบียนยานั่นคือ G244/43 เป็นโรงงานที่มีคุณภาพในระดับมาตรฐานสากลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงค่ะสำหรับคนที่อยากจะรักสุขภาพนะคะทำให้สุขภาพของคุณและร่างกายของคุณมีความสมดุลนะคะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงอีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อค่ะ สั่งซื้อกันได้ที่ J&C นะคะหรือว่า JC Shop ทุกสาขาค่ะ ทุกการสั่งซื้อของคุณค่ะ เปลี่ยนแปลงรายจ่ายให้เป็นรายรับเพิ่มเงินในกระเป๋าของคุณค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของส้มแล้วกับรายการ All About JC นะคะ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ